รีวิวซุ้มพองลมจ้า ตั้งเยอะๆก็สวยนะ ใส่ไฟแบบนี้จะต้องเป็นเนื้อผ้า ถ้าเป็น PVC ก็จะได้แบบทึบไม่ต้องมีไฟด้านใน ข้างในลมเป็นธรรมดาค่ะ ไม่มีโครงสร้างอะไรทั้งสิ้น มาดูวิธีติดตั้งกันค่ะ เรามาดูวิธีการติดตั้งซุ้มพองลมกันนะคะ อันนี้เป็นไซส์ 6 เมตรนะคะ ตรงขานะคะ ก็เราใส่ถุงทรายเข้าไปก่อนเนาะตรงช่องสี่เหลี่ยมๆอันนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะมีแผ่นแปะนะคะ เพื่อปิดรูสี่เหลี่ยมอันนี้ ก็แปะขอบขอบข้างด้วยตีนตุ๊กแกนะคะ ที่เราเตรียมไว้ให้ ส่วนฝั่งนู้นนะจ๊ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็เรายกไว้ใส่ blower จริง ๆ แล้ว blower เนี่ยเราสามารถใส่ได้ทั้งสองฝั่ง แล้วแต่ความสะดวกของสถานที่นะคะว่าปลั๊กเนี่ยอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวานะคะ เราก็เอาไปสวมส่วนอีกข้างหนึ่งถ้าข้างไหนไม่ได้ใส่ blower ข้างนั้นเราก็ปิดด้วยแผ่นตีนตุ๊กแกสี่เหลี่ยมอันนี้นะจ๊ะ หลังจากใส่เนี่ยเราจะหงายปากนะคะหงายปากขึ้นไปข้างบนนะคะ เพื่อให้ลมเนี่ย เป่าดันขึ้นไปข้างบนนะจ๊ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวเสียบปลั๊กนะคะ เสียบปลั๊กเนี่ยเหมือนเราคล้องปลั๊ก กันหน่อยนึงเพื่อแบบกันหลุดนะคะ ปกติแล้วช่างหรือว่าเวลาเราติดตั้งเราจะนิยมหมุนหน่อยนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะประคองนะ แล้วเราก็ประคองประคองขึ้นมานะคะ การประคองเนี่ยลมก็จะดันเข้าตัวซุ้มนะคะ ตรงซุ้มเนี่ยไม่มีอะไรนะคะ เป็นกลวงๆนะคะ จะป่องด้วยลมเขาถึงได้เรียกว่าซุ้มพองลมนะคะ อันนี้เนี่ยเราสกรีนทั้งสองด้านนะคะ เวลาลูกค้าสั่งเนี่ยเราสามารถทำข้อความติดเนื้อได้เลยโดยที่ว่าถ้าเราไม่คิดว่าเราจะเปลี่ยนข้อความแล้วเนี่ยทำติดเนื้อไปจะสะดวกที่สุดเลยค่ะ อันนี้จะมีเชือกนะคะ ให้โยงซ้ายและขวาก็ไปมัดกับ ต้นไม้หรือสิ่งปลูกสร้างหรือเสาอะไรที่แข็งแรงหน้างานนะคะ หน้าสถานที่ก็เอาความสะดวกเก็บง่ายติดตั้งง่าย ซุ้มพองลมนี่แหละค่ะ มีหลายไซส์นะคะ สตาร์ตตั้งแต่ 4 6 8 10 นะคะ ไว้ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตาม